บูชาชุดละห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ความงามคือความสามารถ
สาธุ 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 สายธรรมสายบารมี ปู่ศรีสุทโธนาคราช เจ้าย่าศรีประทุมมานาคินี วัดไทยพลพิสัย อยู่ที่จังหวัดหนองคาย สายบุญบารมีทั้งหลาย ที่เข้ามารับดูรับชม พากันตั้งจิตอธิษฐาน เป็นบุญเป็นบารมี กราบสักการะหลวงพ่อใหญ่ ที่วัดไทย ติดริมน้ำโขง น้อมนำ จิตเข้ามา กายวาจาใจ ให้เป็นบุญให้เป็นบารมี ช่วงเทศกาล เข้าพรรษา เดี๋ยวกาลเวลามาถึงก็ออกพรรษา อำเภอพลพิสัย บั้งไฟพญานาค ท่านทั้งหลายอาจจะเคยมากราบสักการะ หรือมาชมบั้งไฟพญานาคณริมโขง นะ อำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคาย ปู่สุธรรมก็เป็น สะพานบุญนะ นำทาง ให้ท่านทั้งหลายรับดูรับชมแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ตั้งจิตอธิษฐาน นะให้เป็นบุญให้เป็นบารมี ชื่อวันเดือนปีเกิดของท่านทั้งหลาย สัมมาอาชีพของท่านทั้งหลาย สิ่งที่ท่านปรารถนา นั่นคือการอธิษฐานบุญบารมี ผู้ที่ศรัทธาในองค์นาคราชเจ้าปู่ศรีสุทโธนาคราชเจ้าย่าศรีปทุมมา และนาคราชตระกูลทั้งหลาย ย่อมหมั่นภาคเพียร ทำคุณงามความดี และเกี่ยวเนื่องกับ สิ่งที่ อยู่ในบวรพระศาสนา นะเกี่ยวเนื่องกันทั้งทางโลกทางธรรม เกี่ยวเนื่องกัน ในแถบลุ่มแม่น้ำโขง อืม การที่เราได้สร้างคุณงามความดีแล้วก็น้อมถวาย บุญบารมีนี้ นะแด่พ่อปู่ศรีสุทโธนาคราชเจ้าย่าศรีปทุมมานาคินี นาคนาคราชตระกูลทั้งหลาย เออตระกูลเอรารปัฏฐะชัพยาบุตตะกันหาโคตมะวิรูปักษ์ นะ ถวายแด่ปู่ศรีสตะนาคราชย่ารัตนาวดีปู่ผู้ชง ย่าศรีปางตาลปู่นันตะ ย่าอุสานะปู่มุจลิน นาคราชองค์ดำ ตระกูลองค์ดำตระกูลองค์ทองตระกูลสีรุ้ง เออ ที่เราเอ่ยชื่อเอ่ยนามไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ดี เดี๋ยวปู่สุธรรมจะพาไปสัมผัส นะ แม่น้ำโขง ที่จริง ชื่อแม่น้ำโค้ง โค้งไปโค้งมาแล้วก็ มีการผวนคำก็คือกลายเป็นโขงแม่น้ำโขง แม่น้ำโขงก็อยู่ใน แถบภาคอีสาน นะ ก็หลั่งไหลมาจากโน้นตั้งแต่เทือกเขาหิมาลัยหลั่งไหลมาเข้าประเทศจีนเข้าฝั่งลาว เออ นู่นก็มาแยกตรงสามเหลี่ยมทองคำ ที่เชียงราย อ่าก็ไหลมา ถ้ามองในวิถีแห่งทางโลกก็เป็น แม่น้ำเส้นสาย อืม ที่ อยู่คู่กับโลกใบนี้แม่น้ำมันก็มีหลายสายหลายชื่อ เออ เป็นมหาสมุทรก็มีเป็นทะเลก็มีเป็นอ่าวก็มี เป็นทะเลสาบก็มีเป็นบึงก็มี นะ แต่เรื่องราวของแม่น้ำโขงก็เกี่ยวเนื่องนะ เป็นสิ่งที่เล่าขานเกี่ยวกับพ่อปู่ศรีสุทโธนาคราช ในฐานะเราเป็นคนรุ่นใหม่ เออ หรือผู้ที่เข้ามารับรู้รับฟังอาจจะมีอายุวัยต่างๆนะ หรือเรา อาจจะเล่าเรื่องราวนี้ให้กับวัยรุ่นได้ นะอย่างเช่นเวลาจัดงาน บั้งไฟพญานาค ผู้คนก็แห่แหนมาชม ตรง วัดไทย จำนวนมาก ตรงบึง ก็มีตรงลุ่มแม่น้ำโขงก็มี เรื่องราวของบั้งไฟพญานาค การที่เราสัมผัสแม่น้ำโขงนะ ให้เราตั้งจิตตั้งใจ ในความเชื่อความศรัทธา ที่เรามีต่อองค์พญานาคราชพ่อปู่ศรีสุโธ นาคราชตระกูลทั้งหลาย พินิจพิจารณา นะในสิ่งที่เป็นความดี ในสิ่งที่เป็นบุญกุศล ในพระคุณของแม่น้ำ นะหนึ่งในนั้นก็มีแม่น้ำโขง ส่วนจิตวิญญาณที่เรา จะสัมผัส ถึงพ่อปู่ศรีสุโธนาคราช หรือเรื่องราว ของแม่น้ำโขง นะเรื่องราวของปู่ สุวรรณ ปู่ศรีสุโธ สิ่งเหล่านี้ เป็นคติธรรม คติโลกคติธรรม ครั้งหนึ่งปู่สุธรรม มางานบั้งไฟพญานาค ก็มีนักข่าวมาสัมภาษณ์ นะ เขาก็เอาไมค์มาสัมภาษณ์ เขาก็ถามว่า เชื่อเรื่องพญานาคไหมอืม พอปู่จะตอบไปว่ามันเป็นเรื่องราว พอจะเอ่ยเรื่องนี้ เขาบอก ให้ตอบว่าเชื่อไหม นะ ปู่ก็ ตอบได้เต็มร้อยละว่าเชื่อ นะเรื่องราวพญานาค แต่เราก็ต้องมีเหตุผลอธิบายให้เขา นะเพราะเราไม่สามารถที่จะให้พญานาค ขึ้นมาจากแม่น้ำโขงแล้วมา สัมภาษณ์กับนักข่าวหรือมายืนยัน เลื้อยขึ้นมาแบบนี้ได้ฉะนั้นเราก็ต้องมีสติปัญญา ในการจะตอบ แต่เขาก็ให้ตอบว่าเชื่อไหม ปู่สุธรรมก็ตอบว่าเชื่ออืม ถ้าเขาถามต่อเชื่อแล้วมันได้อะไรขึ้นมานะในเมื่อมันจับต้องไม่ได้ เนี่ยเหมือนที่ท่านทั้งหลายเห็นแม่น้ำโขงเนี่ย อืม ดังนั้นเราต้องให้สติปัญญาแก่ตัวเราแล้วก็ สิ่งที่เราได้ถ่ายทอดไป ในองค์ความรู้หรือว่าใครมาถาม เนี่ย เพราะความศรัทธากับความงมงายมันเป็นเส้นบางๆนะ ฉะนั้น ปู่สุธรรมก็ยกตัวอย่าง ในเรื่องความเป็นจริงที่ครั้งหนึ่ง เขามาถาม เชื่ออยู่แล้วเรื่องของพญานาคมีอยู่แล้วเชื่อใน ภพภูมิต่างๆมีอยู่แล้วแต่เรื่องราวแห่งแม่น้ำโขงเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย นะอันนี้ ปู่มา เอาลง YouTube เนี่ยอยู่ที่วัดไทยอำเภอโพนพิสัย อ่า จังหวัดหนองคาย ถ้าใครได้ดูเรื่องราวของวัดไทยก็จะมี คนถ่ายทอดใน YouTube เยอะแยะเรื่องของพญานาคดำ นะอันนี้ท่านทั้งหลายก็ไปชมในช่องอื่นๆได้ที่เขา ถ่ายทอดเรื่องราวของวัดไทย นะ ปู่ก็ได้เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นี่แหละแถวลุ่มแม่น้ำโขง เนี่ย ข้ามไปฝั่งลาวก็ไปมาแล้วนะฝั่งลาว ฉะนั้น ผู้ที่มา ศรัทธาในองค์พญานาคราช ต้องมีสติปัญญากำกับ นะหลายต่อหลายครั้งที่เราเห็นคลิป เห็นการนำคลิปต่างๆเกี่ยวกับคลื่นแม่น้ำบ้าง เกี่ยวกับ อมองดูว่าเป็นพญานาคบ้าง นะเรื่องราวข่าวสารมันจะมีมาเรื่อยๆ นะ แต่สำหรับปู่สุธรรมแล้วดูแล้วพิจารณา แล้วชี้สติปัญญาให้กับสายบุญสายบารมี มันอาจจะจริงก็ได้มันอาจไม่จริงก็ได้ เหมือนที่ท่านทั้งหลาย ได้เห็นแม่น้ำโขงเนี่ยนะ ซึ่งแม่น้ำมันก็มีเยอะแยะ แต่ความผูกพัน ของสายนาคราชที่ศรัทธาในพญานาคเนี่ย จิตใจมันจะมีความเกี่ยวเนื่องกับแม่น้ำโขงมากที่สุด นะ เนี่ยปู่ก็ได้สัมผัสเห็นไหมอ่ะสัมผัสแล้วก็อธิษฐานด้วย อธิษฐานขึ้นมา ให้มันเข้าไปในดินน้ำลมไฟอยู่ในกายเราเข้าไปในกายวาจาใจของเราเราสัมผัสด้วยคุณงามความดี เออ เราสัมผัสด้วยพลังแห่ง น้ำ ที่เขาเรียกว่าแม่น้ำโขงเนี่ยหรือแต่ก่อนเขาเรียกแม่น้ำโค้งเนี่ย ในเมื่อเราสัมผัสแล้วเนี่ย ให้รวมเป็นหนึ่ง ในเรื่องพลังบุญพลังบารมี ท่านทั้งหลายสามารถรับฟังดู แล้วเอาไปประพฤติปฏิบัติได้ ในความศรัทธาที่ท่านมีอยู่ หรือครั้งหนึ่ง หรือครั้งต่อๆไป ท่านอาจจะได้มาแม่น้ำโขงหรือนั่งเรือ นะ ฉะนั้นให้เรา นำความเป็นมนุษย์ ที่เราได้เกิดเป็นมนุษย์ นะเชื่อมต่อกับบุญบารมีที่เราถวายบุญบารมีแด่องค์พญานาคราช นะ ซึ่งพญานาคราชนี่มันเป็นภาคแห่งกายทิพย์ ไม่สามารถจะโผล่พ้นขึ้นมา ตรงน้ำโขงแม่น้ำโขงหรือบั้งไฟพญานาคก็ดี บางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อ นะ บางคนก็ว่าเป็นเรื่องราวของ มนุษย์สร้างขึ้นนี่ บั้งไฟพญานาค บางคนก็ว่าเขายิงพลุ ฉลองฝั่งลาวฉลอง นะปีใหม่ของฝั่งลาว ก็มีหลายรูปแบบ นะ เขาก็มาทำเป็นภาพยนตร์ก็มี ฉะนั้นท่านต้องพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองศรัทธาอยู่ในใจของตัวท่านเอง นะปีปีหนึ่งก็ มีอยู่ครั้งหนึ่งบั้งไฟพญานาคที่เขาจะจัดงาน นะแต่ในปีในยุคของโควิดนี้ก็ดูว่าทางผู้ว่าจังหวัดหนองคายเพิ่นจะจัดไหมที่พลพิสัย นะหรือหลายๆที่ ก็คอยติดตามข่าวสาร ฉะนั้น ท่านทั้งหลาย ต้องพิสูจน์ ด้วยตัวของท่านเอง นะ อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่พูด อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เห็น นะจงพินิจพิจารณา ในสิ่งที่ท่านได้ยินได้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพญานาคก็ดีเรื่องของข่าวสารต่างๆอ่า เรื่องราวของพญานาคนั้นจะไม่ขาดสาย เวลามีข่าวสารนี่จะมีมาตลอด ฉะนั้นผู้ที่ศรัทธา ในพญานาคราชต้องมีสติปัญญา ต้องนำพาความเจริญให้แก่ตัวเราครอบครัวเรา อย่าให้เขามาว่าศรัทธาพญานาคงมงาย เออ ฉะนั้น สิ่งที่จะเป็นเครื่องยืนยันหรือเครื่องตรีตรานั่นคือความเจริญรุ่งเรือง ในการที่เราศรัทธาพญานาค อย่างที่ท่านทั้งหลายได้เห็นในลุ่มแม่น้ำโขงวัฒนธรรมแห่ง ผู้ที่เป็นเส้นสาย วัฒนธรรมเกี่ยวกับพญานาคราชนั้น มีมนตรา นะมีวัฒนธรรมมีความอ่อนช้อย เออ มีการส่งเสริมอาชีพเกี่ยวกับ วัฒนธรรมแต่ละพื้นที่ อ่าอย่างจัดงานทีบั้งไฟพญานาคเนี่ยรายได้ก็สะพัด นั่นคือพระคุณของ บั้งไฟพญานาคหรือพระคุณของลุ่มแม่น้ำโขง อ่า ฉะนั้นท่านทั้งหลายที่เข้ามารับดูรับชม นะจงใช้สติปัญญา นะ ดูแม่น้ำโขงเนี่ยให้มีความสุขให้เกิดพลัง สิ่งไหนที่มันเป็นทุกข์ก็ฝากลงไปในแม่น้ำโขงไปเลย <laughs> ไม่ใช่ว่ากระโดดลงไปเด้ เนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นเด้ เออ ฝากไปกับแม่น้ำโขงในสิ่งที่เป็นทุกข์ฝากลงไป เออ เห็นไหมความสวยงาม ของวิวทิวทัศน์ ดูก้อนเมฆเห็นไหมสวยงามจินตนาการของแต่ละคนเวลาเห็นก้อนเมฆ นะ เห็นท้องฟ้ามหาสมุทร บางคนก็มีจินตนาการจินตนาการแล้วเป็นสุขจินตนาการเห็นแล้วทำให้เกิดพลัง นะ ท่านลองดูก้อนเมฆดิแล้วก็มองที่น้ำบางคนจะเห็นเป็นภพภูมิต่างๆก็มีเด้ นี่เขาเรียกว่าจินตนาการ ภพซ้อนภพภูมิซ้อนภูมิ ธาตุอากาศแห่งภูมิมันมี ห้วงจักรวาลมันมี นะ แต่เราต้องอิงหลักวิทยาศาสตร์ด้วยไม่ใช่ เราไม่อิงวิทยาศาสตร์ไม่ได้นะเรื่องราวต่างๆนะ นะท่านมองดูท่านชมเห็นไหม ปู่ก็จะเที่ยวไปเที่ยวมาอย่างนี้แหละในแถบลุ่มแม่น้ำโขงนะ ชอบ ในสิ่งที่เป็นวัฒนธรรม นะ ใจมันรักอ่า เวลาไปเห็นวิถีชีวิต ของพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้าน ในลุ่มแม่น้ำโขงนะ มันเป็นกลิ่นไอแห่งแห่งความอบอุ่น เนี่ย ก็อย่างที่บอกแม่น้ำโขงหลั่งไหลมานู่นจากเทือกเขาหิมาลัยนู่น เห็นไหมปู่ก็อธิษฐาน นำขึ้นมาอธิษฐานด้วย เนี่ย ตั้งจิตอธิษฐาน รวมเป็นหนึ่ง มีโอกาสก็มาเที่ยว นะ ในแถบลุ่มแม่น้ำโขงได้ วังนาคินคำชะโนดก็ยังไม่เปิดนะในช่วงสถานการณ์โควิด นะก็ปิด จะเป็นปีละปีปีหกสี่นี่ก็เปิดแค่เดือนเดียว อ่า เดือนนี้เดือนตุลาอีกไม่ ประมาณยี่สิบกว่าวันก็ออกพรรษาแล้ว ก็ติดตามข่าวสารที่เขาจะมีงานบั้งไฟพญานาคไหม เออ การเข้าพรรษาก็เหมือนให้เราได้ ระลึกนึกถึง เออ เรื่องของ ภิกษุสาวกภิกษุสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านจำพรรษา เดี๋ยวก็จะมีงานบุญกฐินเกี่ยวกับปู่มุจลินเห็นไหม เออบุญกฐิน นะเราก็อธิษฐานเหมือนปู่บอกว่าให้ได้สร้างบุญบารมีกับพระอริยสงฆ์ แล้วก็อริยบุคคล ตั้งจิตอธิษฐานไว้ เป็นสิ่งที่ไม่เสียหลายดอก นะ ผู้ที่ศรัทธาในองค์นาคราชไม่ว่าจะเป็นเจ้าปู่ศรีสุโธนาคราชเจ้าย่าศรีปทุมมา เราก็จะได้ความศรัทธาตรงนี้แหละ หนุนนำแล้วเราก็อธิษฐาน เรื่องราวของการได้สร้างบุญบารมีกับพระอริยสงฆ์แล้วก็พระอริยบุคคลอริยสงฆ์ก็คือพระภิกษุ ที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าที่ บวชเป็นพระภิกษุแล้วมีจิตอริยะคือขั้นใดขั้นหนึ่งคือมีภูมิธรรมอริยะ อริยสงฆ์ ส่วนอริยะบุคคลนั้นคือผู้ครองเรือน นะมีครอบครัวแต่ก็มีจิตอริยะแต่เป็นอริยะบุคคลคือครองเรือนมีครอบครัวก็สามารถ มีจิตอริยะได้ นะ นี่ก็ให้ความรู้เล็กๆน้อยๆ เป็นสิ่งที่พูดมาทั้งหมดแล้วก็นำพาท่านทั้งหลายมา อยู่ริมน้ำโขง อำเภอพลวิสัยจังหวัดหนองคายณวัดไทย บุญกุศลนี้ก็น้อมถวายแด่พ่อปู่ศรีสุโธนาคราชเจ้าย่าศรีประทุมมา นาคราชตระกูลทั้งหลายตระกูลเอรรปัฏฐะชัพพยาบุตตะกันหาโคตมะวิรูปักษ์ ถวายแด่ปู่ศรีสตะนาคราชย่ารัตนาวดีปู่ผู้ชงย่าศรีปังตาลปู่อนันตะย่าอุสาปู่มุจริน นาคราชองค์ดำทั้งหลาย นาคราชที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามเหล่านาคานาคีทั้งหลายที่ยังไม่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ น้อมถวายและกุเวศองค์กุเวศท้าวเวสสุวรรณโนเจ้าเหินเวหาตามหาแผ่นดิน นะถวายแด่เทพเทวดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสินชัยบาดาลยี่สิบเอ็ดชั้นพรหม พระอินทร์พระพรหมพระยมการท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่เจ้าทางและเทพเทวดาประจำตัวท่านทั้งหลาย นะ ศาลหลักบ้านหลักเมืองทั่วโลกทั่วดินแดน ถวายแด่ แม่น้ำถวายแด่น้ำดินน้ำลมไฟ ถวายแด่บุญกุศลแด่น้ำทั้งหลายมวลน้ำ ที่ได้เกิดอุทกภัยมวลน้ำต่างๆปู่สุธรรมก็น้อมถวายบุญนี้แด่น้ำเราก็รู้จักขอขมาดินน้ำลมไฟ อันนี้ในสภาวะแห่งทางธรรมเด้อ สภาวะทางโลกก็นั่นแหละตรวจตาดูแลกันไป นะเรื่องของเขื่อนเรื่องของ สภาวะน้ำมันไหลไปทางใดทางโลกกับทางธรรมมันต้องเกื้อหนุนกันโลกกับธรรมมันเป็นพี่น้องกันมันทิ้งกันไม่ได้ดอก พระพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ นะ ก็ตรัสรู้ในโลกไม่ได้ไปตรัสรู้ในเมืองสวรรค์ ฉะนั้นมันเกี่ยวเนื่องกันตรัสรู้มาก็ต้องโผดโลกโผดมนุษย์ โผดเทพเทวดาสัตว์นรกทั้งหลาย มันเกี่ยวเนื่องกันปฏิเสธไม่ได้ดอก นะ ไม่ว่าจะเชื้อชาติศาสนาใดๆความเป็นมนุษย์มันแค่สมมุติขึ้นมาแต่ความตายก็ตายเหมือนกันความเจ็บก็เจ็บเหมือนกัน นะพากันตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ในช่อง YouTube ของปู่สุธรรมในบารมีปู่ศรีสุโธนาคราช กดกระดิ่งกด Subscribe ทำเป็นธรรมทาน นะ ส่วน รายได้อะไรที่มันจะเกิดขึ้นจาก YouTube นั่นก็เป็นแล้วแต่สภาวะแห่งโลกไป แต่อันนี้ก็ตั้งใจ คือเรื่องราวของการ สร้างบุญญาบารมีเป็นใจหลักสำคัญ พากันอธิษฐานเอาเด้อนี่เห็นไหม เออ ใครอยากนั่งเรือก็ มาได้เลยในแถบอีสานนั่งเรือลุ่มแม่น้ำโขง <laughs> แต่อย่าไปโดดลงแม่น้ำโขง ว่าตัวเองเป็นพญานาคได้หรอตายเด้ เออมันไม่ใช่ตื้นๆนั่นน่ะ ต้องคุมสติให้ได้เออ รับดูรับชมก็ขอเฮงๆดังๆปังๆรวยๆเด้อ เออถูกรางวัลที่หนึ่งและมั่งมีสีสุขมีโชคลาภเงินทองเจริญรุ่งเรืองในสัมมาอาชีพ เออเจริญรุ่งเรืองในสิ่งที่ท่านปรารถนาเด้อ